เขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกงา
งา
เขาเรียกบ้านเราเขาเรียกงามัน
ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะครับแต่ที่นี่เขาเรียกงาเนาะ
เรียกงา ตะข่าย
เรียกว่าวิธีทำงาให้ปลาเข้าดี ทำกันยังไงมาดูกันนะครับ
ไม่ทำกำลังไล่อยู่
ตัวนี้กำลังไล่
ทำไล่เชือกอยู่ วันนี้เราจะทำสองให้ปลามันเข้าได้สองด้าน ตามปกติเราทำเข้าด้านเดียว ดึงให้ตะข่ายมันตึงๆแล้วมันก็ มันทำเป็นไม้มันก็อย่างนี้แหละเนาะมันทำแบบเอาง่ายๆเอา นี่ทำให้มันยุ่งยาก เวลาเราลงน้ำมันก็ลงอย่างเงี้ย เราจะทำ ร้อยงาทีเนี้ย
มาดูวิธีร้อยงากันนะครับ
หาเชือกก่อน อยู่ตรงไหนเชือกสูตรใครสูตรมัน
สูตรใครสูตรมันใช่ไหมพอร้อยงาเนี่ย
สูตรใครสูตรมันไม่เหมือนกัน
ปลาจะเข้าหรือไม่เข้ามันอยู่ที่งานะหมอเนาะ
อยู่ที่งา
อยู่ที่งาส่วน หลักๆเลยปัญหาที่ปลาไม่เข้าก็คืออยู่ที่งา เรามาดูว่าสูตรร้อยงานะครับหรือว่าทำงาให้ปลาเข้าเนี่ย มันทำกันแบบไหนนะครับตัวนี้จะเป็นงาสองด้านเลยครับเข้าฝั่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็เข้าฝั่งนี้ได้ด้วยทั้งสองฝั่งเลย
เพราะว่าถ้ามันตึงไปแล้วก็คลายออกให้มันหย่อนเชือกลงไปให้มันยัน ยังไงปลามันออกไม่ได้หรอก
อืมครับ
ถ้ามันได้เข้าแล้วมันไม่ออกหรอก เนี่ยยันเวลาลงน้ำก็ยันมันจะเข้าเองมัน
ให้มันไหวได้อย่างนี้เนาะ
มันไหวได้มันเวลา
ไม่ให้มันตึง
มันดิ้นไม่ให้มันตึง เราจะเอาเชือกมามัดกับ ด้านนี้ไว้ก็ได้ไม่ให้มัน
เพื่อปรับ
เผื่อปรับได้เชือกมันต้องยาวๆหน่อยนิดนึงเผื่อปรับเวลามันตึงมันยานหย่อนยานยังไงก็เราตึงเอาได้ แค่นี้ก็จบแล้วเนี่ย ถามว่าทำยากไหมสำหรับคนทำไม่เป็นมันยาก แต่ว่าสำหรับคนทำเป็นแล้วมันก็ไม่ยาก แต่มันใช้
อาศัยประสบการณ์นะพ่อเนาะ
ประสบการณ์ เพราะว่าทุกอย่างเราเคยทำมาก่อนแล้วเนาะ เราทำมาโอ้มันตั้งหลายปีแต่พวกนี้เขายังกำลังเรียนหนังสืออยู่ หาปลาขายส่งเขาเรียนหนังสือนั่นแหละ จนจบ
แล้วมาทำอีกด้านหนึ่ง
ทำด้านนี้ คือว่าให้มัน ตัวนี้มัน
มันติดต้องตัดไหม
ไม่ตัดมันให้มันเข้าคนละด้านให้มันเข้าคนละด้านอย่าให้มันเข้าด้านเดียวกัน ลืมไป
ต้องมันเอียงๆหน่อย
ต้องให้มันเอียงข้างหนึ่งใส่ข้างหนึ่งดึงลืมไปเมื่อกี้ลืมไป ว่า เราเคยทำงานด้านเดียวเนาะแต่ก่อน เราทำงานด้านเดียว มันแก้ไขมันก็ไม่ยากเพราะว่าเรา เผื่อไว้อยู่แล้ว อันนี้จะทำงานสองด้าน เพราะว่าคลองน้ำเรามันมีปลาอยู่เราจะ เอาไปลงในคลองน้ำของสวนเราเอง เราไม่ไปที่อยู่ตรงที่แม่น้ำเราก็มีเราใส่ไว้เป็น3 ปีแล้ว
มันไม่พังอ่ะพ่อ
มันไม่พังหรอกเหล็กมันเหล็ก3 หุนใส่เหล็กออก3 หุนเลย
มีแต่คนยก
มีแต่คนยกเอาปลา ถ้าคนไม่ยกมันก็พอได้อยู่วันละ อาทิตย์ละ 4-5 ตัวตัวละเป็นกิโลกิโล
แล้วข้างล่างพอต้องแก้ไหมเนี่ย
ไม่แก้ไม่แก้ไม่แก้
ตัวนี้ไม่แก้แต่ข้างบน
ไม่แก้แก้แต่ข้างบน แก้แต่ข้างบนก็ได้ตามปกติมันต้องแก้แหละแต่ว่าเราไม่แก้หรอก
มันเฉียงเอาเนาะ
ที่ให้มันที่เฉียงเอา
ตรงนู้นก็เฉียงตรงนี้ใส่ตรงนู้นเนาะ
เฉียง ถ้าตามปกติมันต้องแก้นะให้แก้มันออกมาอยู่ช่วงขนาดนี้ อันนี้มัดด้านเดียวฝั่งนู้นมัดด้านนู้น ถ้าเราใส่ตรงกลางเราก็มัดตรงกลางเลย
มันจะไม่ตึงนะครับทุกคนเนี่ย
ไม่ตึง
มันจะหย่อ
หย่อนมันเหมือนกับปลามัน
นมือเราเข้าไปได้
เหมือนกับปลามันจะ ไปอยู่ในพงหญ้านั่นแหละมันจะดิ้นเข้าไปหา
คือ
<coughs> อยู่ในพงหญ้า
ถ้า สมมติขวดนี้เป็นปลานะครับทุกคนเนี่ย พอมันเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าไปเลย นะครับมันจะไม่ติดตรงเขาเรียกอะไรนะพ่อ
ตรงงา
ตรงงามันเนี่ยมันจะไม่ติดถ้าปลามันติดแล้วเนี่ย
มันจะถอย
มันจะถอยนะครับแต่ถ้ามันเข้าไปแบบสะดวกสบายเนี่ย
มันจะถอย
มันก็จะไม่แล้วทีนี้มันไม่ออกพอสมมติมันเข้าไปแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ออกไม่ออกไม่ออกถ้าเข้าไปแล้วไม่ออก
มันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ
มันก็จะอยู่ตรงข้างๆมัน
แล้วตัวนี้เขาเรียกอะไรนะพ่อ ทั้งหมดเนี่ย
ตะข่าย
ถ้าตาข่ายเงี้ย
ไอ้เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกไอ้รอบ
ลอบดักปลา
ดักปลาเขาเรียกลอบดักปลา
เนาะ
แต่
ตาข่ายก็ได้ลอบก็ได้เนาะ
ตะข่ายก็ได้ลอบก็ได้มันเรียกได้หลายอย่าง
แล้วทีเนี้ยเวลาเขาใส่ลอบเนี่ยเขาก็ต้องให้มันอยู่ผิวน้ำในน้ำหรือยังไงบอก
ถ้าเราให้ใส่มิดน้ำปลามันเข้ามันไม่เกินวันหรือ2 วันมันก็ตาย
เออ
แต่ถ้าเราให้มันอยู่พ้นน้ำนี่มันจะปลามันจะขึ้นหายใจได้มันไม่ตายง่าย
อ๋อก็คือพอใส่เนี่ยก็คือให้มันมีอากาศ
ให้มันมีอากาศมันขึ้นหายใจได้มันผิวน้ำ
ให้มันผิวน้ำขึ้นหายใจได้
ให้มันขึ้นอยู่ในผิวน้ำ
แล้วเราต้องหาอะไรวางคุมไว้ไหม
ไม่วางไม่คุมเอาถ้าตามปกติเราใส่ตาม ไอ้ตามแม่น้ำเราก็ต้องใส่ ในชายฝั่งมันเนาะใส่ในชายฝั่งมันแล้วที่นี่เราก็หาหญ้าหาไม้ เอามาทับไว้ให้มันกลัวคนน่ะ
อืม
กลัวยังไงก็ไม่หวิดกับคน
ไม่ ได้กลัวแดดกลัวคน
กลัวคน ทำยังไงมันก็หนีไม่พ้นคนหรอก นี่นะ เพราะว่าถ้าเราทำเป็นเหล็กเราจะมากั้นกลางตัวนี้มันจะทำง่าย
อืม
เพราะว่าเราจะมาร้อยตรงกลางเลยร้อยตรงกลางเหล็กออกรอบเรามาร้อยตรงกลางเลยมันก็ตึงตัวนี้มันตึงมันจะตึงเลย
อืม อืม
ทำง่ายอันนี้เรามันมี
ดัดแปลงเอา
ตะข่ายอยู่แล้ว ได้3 ปีแล้วมันปล่อยไว้เฉยๆแล้วก็เลยเอาลองมาทำดู
ไอ้เชือกเขียวๆนี่ก็ทนนะหมอเนาะ
ทน อยู่ในน้ำ
ถ้าไม่ตากแดด
อยู่ในน้ำผมทำอยู่ในน้ำนั้น4 ปีแล้วนะนี่ปีที่4ค่ะอยู่เนี่ยปีที่4ไม่เอาขึ้นน้ำไม่เอาขึ้นบกเลยอยู่ในนั้นแหละตลอด ตัวนี้
นี่จะเป็นงาตัวที่สองนะครับ
งาตัวที่2เพราะว่าทำงานสองด้าน ไอ้เรื่อง
เดี๋ยวก็จะมีรีวิวเนาะถ้าปลาเข้าเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวมาให้ดูนะครับ
ทำยังไงมันก็เข้าป่า ยิ่งปลายิ่งหน้าปลาวางไข่นี่ยิ่งทำง่ายยิ่งหาไกลง่ายฝนตกหน้าฝนตกนี่โอ้
ยิ่งฝนตก เนาะ ฝนตกปลาวิ่งปลาว่ายนะ
ทำง่าย เวลาร้อยตะข่ายร้อยให้ตรงนะ อย่าร้อยไปเฉียงเฉียงนะให้ตรงเราจะเอาขึ้น สมมติว่าเราจะเอาขึ้นขนาดไหน เราต้องให้เชือกตะข่ายนี้ให้มันตรงเลย ให้มันตรงตะข่ายนี้ก็ให้มันตึงๆหน่อยตะข่ายด้านข้างให้มันตึงหน่อย
อืม อืม
แต่ว่าอย่าให้มัน อย่างนี้แหละให้มันตึงๆแต่ว่าเวลาเรารัดใส่กันแล้วเราก็ถึงหย่อนเอา
อืม คือให้มันตรงรูต
ให้มันตรงรูมัน
รงรูของที่มันถักไว้อะ
ตรงรูที่มันถักไว้นั่นเราเวลาเราถักแล้วก็ถัก แต่บางคนมันบอกว่าโอ้ยทำไม่ได้หรอกทำยากไม่รู้จัก เรา ก็ ทนเอาหน่อยเนาะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรเราก็ต้องหาสรรหาว่าถ้าเราจะทำยังไงเราจะได้ปลามา ไม่ต้องไป
บางทีหาเหยื่อเนาะบางทีเหยื่อก็ไม่ค่อยมี
อันนี้เราไม่ได้ใส่เหยื่อ
คือไปวางไว้เฉยๆนี่แหละ
ไปวางไว้เฉยๆ อยู่ตาม แม่น้ำเราก็ใส่ไว้โอ้ยไม่ได้ขึ้นจากน้ำเลย3 ปีแล้วตั้งแต่กลับมาจากกรุงเทพ3 ปีนี้ใส่ไว้ตลอดเลย ถ้าเมื่อว่าเราว่างๆเราก็ไปแล้วก็ได้มาทีละ4 ตัว 5 ตัวตัวละ2 กิโลก็มี โล7 โล8นี่ประจำละปลาบู่ส่วนมากเพราะว่าเขาทำแก้มลิงแล้ว มันมีแต่ปลาบู่จะเข้า
อืม
แต่ก่อนมันยังไม่เที่ยไม่เขาไม่ได้ทำแก้มลิงโอ้ปลาช่อนมีตัวละ2 กิโลตัวละกิโล2 กิโล
เดี๋ยววันไหนไปเดี๋ยวจะพาไปรีวิว
2 ตัวโล
ที่ไหนนะพ่อกุด
กุดจับเนี่ยใส่ที่เอ็น ทุ่ง
อืม
แต่ส่วนมากน้ำมันเลอะเยอะมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่หรอก แต่ก่อนผมทำโอ้ย ถ้าหน้าฝนเอากระสอบปุ๋ยไปใส่เอาเลย
มันเข้ารอบของเราอะพ่อ
เข้ารอบ3 ตัว 4 ตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆ
แต่ส่วนมากจะเป็นปลาใหญ่นะพ่อเนาะ
ปลาใหญ่ปลาช่อนมีแต่ตัวมันเข้าหาไข่เด้ มันขึ้นตัว
มุดหาไข่
มันขึ้นตอนกลางคืนนะมันขึ้น
ปลาเล็กจะไม่ค่อยมีเนาะมันจะมีปลาใหญ่อย่างเดียว
ไม่ เพราะว่าเราตะข่ายแล้วมันห่างเด้ตาปลาเล็กมันไม่เข้ามันก็รอดออกได้
อืม
เราใช้ตะข่ายห่าง ปลาเล็กเข้ามันก็รอดออกได้
นี่ทำงานนะครับ คืองานมันต้องไหวไปกับน้ำนะพ่อเนาะ
มันตรงไหวอยู่กับน้ำ
มันไม่ต้องไม่ตึงพอตึงแล้วปลามันจะถอยหลัง
เราจะทำ
ตึงแบบนี้ไม่ได้นะพ่อเนาะเดี๋ยวให้เพื่อนๆเขาดูกัน
ไม่ได้ตึงแบบนี้ไม่ได้ไม่เข้าเลยตึงถ้าตึงแบบนี้ไม่เข้าเลยปลาไม่เข้าเลยถ้าตึงแบบนี้
ถ้าตึงแบบนี้ไม่เข้าเลยนะครับ ต้องให้มันหย่อน
ต้องให้มันหย่อน เราก็ต้องเลือกตามันเอาว่ามันหย่อนขนาดไหนมันตึงขนาดไหนแล้วก็หาวิธีหาประสบการณ์ทำเอาเอง ไม่ต้องปลาเข้าไม่ต้องกลัวว่ามันจะออกได้มันไม่ออกหรอก
แต่อย่าไปยกมัน
ถ้ายกวางลงถ้ายกขึ้นแล้วโอ้ ปลาเข้าแล้วเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาเอาทีหลัง เสร็จเลย
คือถ้ายกคือยกเลย
ถ้ายกก็ต้องเอาเลย เสร็จเลยอดกินเลย
คือปลามันจะรีบหาทางออกทันที
มันก็จะหาทางออกเนี่ยเข้าได้เลยนะ
ก็ต้องมัดตรงนี้ยึดไว้ไหมเนี่ย
มัดยึดอยู่
ไม่ให้มันรูดลงเนาะ
ไม่ให้มันรูดลง เชือกเล็กๆก็ได้มัดไว้เพราะมันไม่ให้มันรูดลงตะข่ายตรงนี้
ถ้าไม่มัดมันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูมันจะรูดอย่างนี้นะครับเนี่ยรูดอย่างเงี้ย
มันจะรูดลงมาอย่างนี้มันจะรูดลงมานี้เราต้อง
เราต้องมัดให้มันข้างบนมาอย่างนี้
รัดไว้ก่อนให้มันตุง นี่แหละรัดใส่นี้ก็ได้นี่ ไม่ยากนิดเดียว ข้างล่างก็รัดข้างบนก็รัด น้องไม่ขีด ตัวนี้ก็รัดเหมือนกัน
สมัยโบราณเนี่ยเห็นแต่แบบเป็นไม้ไผ่เนาะ
มันเป็นไม้ไผ่
เป็นไม้ไผ่แล้วก็เป็นงา
แต่ก่อนมันไม่ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้
เนาะ
ไม่มีคนเฒ่าคนแก่ทำแล้วเดี๋ยวนี้มีแต่ตะข่ายอย่างเดียว
เป็นไม้ไผ่ แล้วก็หนักเลยเนาะ
หนัก
เวลาเจอน้ำนี่ก็หนัก
มัน
เวลาคนมาเหยียบก็
ก็
พัง
ไม่ทนเหมือนแบบนี้แบบนี้มันจะทน โอ้4 ปี 5 ปีก็ยังอยู่ได้เลย ใส่จนขี้เกียจใส่ อันนี้ถ้ามันอันนี้เราไม่รัดก็ได้นี่ไม่รัดก็ได้
เจอยังบ่
ไม่เสร็จแล้วแค่นี้
เดี๋ยวขวดน้ำนะครับเนี่ยรีวิวก่อนนะครับก่อนจะปาอย่างนี้ นะครับนี่คือเขาเรียกงาเนาะงาคือไม่ให้มันตึง ไม่ให้มันตึงแบบนี้แบบนี้จะไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลาปลามันมาโดนเนี่ยปลามันก็จะถอยหลังเนาะก็จะให้มันหย่อนๆหน่อยนะครับ
ให้มันยัน
เวลาปลามันเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสมมุติว่า ตัวนี้เป็นขวดน้ำจะเป็นปลานะครับมันจะเข้าไป นะครับเข้าไปแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ นะครับมันก็จะ
มันจะดิ้นเข้าไปเองแหละ
ออกไม่ได้ก็อยู่แบบนี้นะครับ ถ้ามันเข้าไปแล้วให้ ยกขึ้นทันที
ยกถ้ามันเข้าเราจะไปจับปลาไปอะไรเราต้องยกขึ้นเลย
ยก
ยกขึ้นแต่ว่าถ้าเรายกขึ้นแล้วเห็นปลา
แล้วก็ไปวางลงเนี่ยมันก็จะหาย
ติดอยู่เราก็จะวางลงที่เดิมปลามันออกได้นะปลามันออกได้
ก็จะหาที่ออกได้เพราะมันจะรีบหาทางออก
มันออกได้
เนาะ
มันเป็นวิษณุของมันเองแต่ว่าถ้าเรา ยกเอาปลาก็ต้องเอาเลย
เอายกขึ้นเลยเนาะ โอเคครับเดี๋ยวจะมีรีวิว เวลาปลาเข้ารอบนะครับว่ามันเข้ายังไงเนาะ โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับกับหัวไร่ไปนานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมกับพ่อเนาะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวอะไรนะครับอย่าลืม ติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
เลยบ่ได้งานเลยมื้อนี้